ทำน้อยแต่ได้มากด้วยกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ครับ เรามักจะถูกปลูกฝังกันด้วยความคิดที่ว่าหากอยากได้ผลลัพธ์ที่มากก็ต้องทำให้มากใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ทำมากแล้วผลลัพธ์ก็จะมากตามไปด้วย ซึ่งในวันนี้นี่มีกฎสำคัญที่ในมุมธุรกิจหรือว่าในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้นำไปประยุกต์ใช้ได้นั่นก็คือกฎที่ชื่อว่า พาเรโตนะครับ กฎนี้เป็นกฎที่ใช้ในการลำดับความสำคัญของงาน ก็คือว่างานที่ทำแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแนะนำกันนะครับ กฎของพาเรโตหรือหลายคนนะครับอาจจะรู้จักในชื่อกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นั้น ถูกค้นพบโดยวิลเฟรโด พาเรโต ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีนะครับ วันหนึ่งเขาได้สังเกตว่าผู้คนในอิตาลีนี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเจ้าของสินทรัพย์และที่ดินมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาก็ยังเห็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ในเรื่องอื่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในชีวิตประจำวันเรา อย่างเช่นในด้านธุรกิจ เราจะเห็นว่า ยอดขายมักจะมาจากลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นลูกค้าประจำ หรือในด้านของความสัมพันธ์ก็พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณค่าที่เราได้รับจากความสัมพันธ์นี้ก็มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เรารู้จัก ซึ่งก็มักจะเป็นเพื่อนสนิท คนรัก หรือไม่ก็ครอบครัวนะครับ ซึ่งความหมายของกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นั้นนะครับ พาเรโตแบ่งงานเป็นสองประเภทด้วยกัน ได้แก่งานที่มีคุณค่ามาก คืองานที่มีปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ผลลัพธ์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ และอีกประเภทหนึ่งคืองานที่มีคุณค่าน้อย คืองานคือปริมาณงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าก็ได้ผลลัพธ์เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากการแบ่งประเภทงานแล้วก็คงเดาได้ไม่ยากเลยนะครับว่างานที่ต้องใช้ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนั้นก็คืองาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณค่ามาก กฎพาเรโตนั้นไม่ได้กำลังบอกให้เราทำงานน้อยเพราะความขี้เกียจ แต่ให้เราทำงานที่สำคัญโดยโฟกัสทั้งพลังและเวลาที่มีค่าของเรานั้นไปกับงานที่สำคัญจริงๆเพียง สองสาม งาน และอีกหนึ่งเทคนิคก็คือว่าให้พยายามจัดการงานที่ยากนั้นตั้งแต่เช้าของวัน เพราะว่าในรุ่งเช้าของวันนั้นเนี่ยเราสมองเรายังไม่ได้คิดเรื่องอื่น ยังมีพลังในการทำงานที่ยากๆนั้นได้นะครับ และสองสามงานนั้นที่คุณคิดว่ามันจะสร้างผลกระทบและความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหาศาล และอีกอย่างที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎนี้ก็คือว่า กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกำจัดงานที่ไม่สำคัญทิ้งไป เพียงแต่ว่าให้คุณลงแรงหรือเวลาไปกับสิ่งที่สำคัญก่อนนะครับ ต่อจากนั้นจึงค่อยใช้เวลาไปกับงานที่เหลือๆนะ เรามาดูกันว่ากฎ แปดสิบ ยี่สิบ เมื่อนำเอาไปใช้เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงกันบ้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาระบุว่า อะไรคืองาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็คือแยกลำดับความสัมพันธ์ของงานว่างานไหนสำคัญมาก งานไหนสำคัญน้อยลง งานไหนเป็นงานด่วนและงานสำคัญที่สุดนะครับ โดยให้สังเกตว่างานที่ คุณเลือกนั้นนะจะต้องเป็นงานที่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายโดยรวมมากที่สุด ก็ให้หยิบงานนั้นแหละลงมาทำก่อนเลย ขั้นตอนที่สองครับ กำหนดเส้นทางหรือวิธีการในการนำไปสู่เป้าหมาย ทางเลือกที่เป็นไปได้ในการทำงานนั้นมีอยู่ สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือลงแรงน้อยได้ผลตอบแทนน้อย เช่นในการใช้เวลาไปกับการเรียนหรือการอ่านหนังสือเพียงน้อยนิดนะครับ รูปแบบที่สอง ลงแรงมากได้ผลตอบแทนน้อย เช่นการเข้าเรียนในทุกคาบเรียนแต่ระหว่างเรียน ไม่ได้มีสมาธิจดจ่อหรือให้ความสัมพันธ์ ความสำคัญกับการเรียนมากนะครับ รูปแบบที่สามลงแรงมากได้ผลตอบแทนมาก เช่นการเข้าเรียนทุกคาบ จดทุกสิ่งที่ผู้สอนพูด อ่านหนังสือทุกเล่มและใช้เวลากับการท่องจำเนื้อหาทั้งหมด รูปแบบที่สี่ครับ ลงแรงน้อยได้ผลตอบแทนมาก เช่นการเข้าเรียนหรือเลือกเรียนเฉพาะคาบที่สำคัญและจำเป็น ทำความเข้าใจหลักการสำคัญของแต่ละหัวข้อ และก็ใช้เทคนิคต่างๆมาช่วยในการจำครับ หลังจากที่เรารู้จักเส้นทางทั้งสี่รูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนี้ ก็ให้เราลองลิสต์เส้นทางหรือวิธีการที่จะนำ ไปสู่เป้าหมายนะครับ โดยวิธีการเหล่านั้นจำแนกได้ว่าแต่ละวิธีนี่เป็นรูปแบบไหนบ้างนะครับ ในสี่รูปแบบนี้ แล้วก็รูปแบบที่สี่นี้ที่บอกว่าการใช้แรงน้อยแต่ได้ผลมากก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่เหมาะสมกับการไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานก็ตามนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ลงมือทำนะเมื่อได้คำตอบแล้วว่างานไหนที่เป็นงานสำคัญที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการลงมือทำให้ศึกษาก่อนว่า คนที่สำเร็จในเป้าหมายเดียวกันหรือเป้าหมายที่คล้ายกับเรานี้เขาทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ การเรียนรู้ จากแบบอย่างก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ คุณไม่ต้องเสียแรงและก็เวลาไปกับอะไรที่เปล่าประโยชน์นะครับ ต่อมาก็ลงมือทำได้เลย ให้เริ่มทำจากจุดเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ โดยการมีกรอบระยะเวลาให้ตัวเอง แล้วก็ มีเป้าหมายในการทำ แล้วก็ค่อยทำ เมื่อทำสิ่งนั้นสำเร็จก็อาจจะต้องจดบันทึกไว้ด้วยว่าเฮ้ยเราสำเร็จแล้วนะ เมื่อทำสำเร็จแล้วก็เหมือนกับเราตรวจเช็คการ โปรเซสการทำงานของตัวเองไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ การทำสำเร็จไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนา รู้สึกว่างานมันกำลัง สำเร็จหรือกำลังอยู่ในโปรเซสที่กำลังจะสำเร็จนะครับสิ่งนี้มันทำให้เราเห็นความคืบหน้าของงานถ้าเรามีมีวิธีในการจดบันทึกไม่ว่าจะเป็นจดไว้บนกระดาษบนสมุดของเราหรือจดไว้บนแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำอีกครั้งว่ากฎของ Pareto แปดสิบ ยี่สิบ นี้ ไม่ได้บอกเลยนะครับว่าให้เราทำงานน้อยลง แต่ว่ากฎตัวนี้นี่เป็นกฎที่จะช่วยให้เรานี่จดจ่อกับงานที่สำคัญ และก็ตั้งใจทำงานนั้นให้เต็มที่ให้เสร็จ ไปก่อนในแต่ละวัน เมื่อเราทำงานที่ยากหรืองานที่มันสำคัญต่อชีวิตเรา สำเร็จได้ตั้งแต่ต้นวันแล้วนะครับทั้งวันนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเป็นเป็นวันที่คุณจะมีความสุขเพราะคุณจะรู้สึกโล่งใจไปอย่างมากครับ